โรเบิร์ต ลิสตันศัลยแพทย์ชาวสกอตผู้โด่งดังในศตวรรษที่ 19 เขาถูกขนานนามว่าเป็นหมอที่ผ่าตัดเร็วที่สุด ยุคก่อนมีการดมยาสลบ เขามีชื่อเสียงโด่งดังจากการผ่าตัดขาในเวลาไม่ถึง2 นาทีครึ่ง แต่ด้วยความเร็วเกินไป เขาเผลอตัดนิ้วผู้ช่วย และฟันถูกชายผู้ชมที่ยืนใกล้จนเสื้อขาด ชายคนนั้นหัวใจวายตายด้วยความตกใจ ส่วนผู้ช่วยและคนไข้ก็เสียชีวิตจากการติดเชื้อ เหตุการณ์นี้ถูกจารึกว่าเป็นการผ่าตัดที่มีอัตราการตาย 300%นักเขียนและศัลยแพทย์ชาวอังกฤษ ริชาร์ด กอร์ดอน เขียนถึงลิตันไว้ในหนังสือ Great Medical Disasters 1983 ว่า เขาเป็นชายสูง 6 ฟุต 2 นิ้ว สวมเสื้อคลุมสีเขียวกับรองเท้าบูท เขากระโจนเข้าหาคนไข้ที่นอนตัวสั่นอยู่บนโต๊ะราวกับนักดวลดาบ มีเสียงตะโกนว่า จับเวลาให้ผมหน่อยท่านสุภาพบุรุษ ก่อนลงมือเร็วจนเสียงใบมีดเฉือนเนื้อ กับเสียงเลื่อยกระดูกดังแทบพร้อมกัน ผลงานอันน่าจดจำของลิสตันยังมีอีกหลายเคสเช่น ผ่าเอาเนื้องอกหนักกว่า 20 กิโลกรัมออกใน 4 นาที ตัดขาผู้ป่วยใน 2 นาทีครึ่ง แต่พลาดตัดลูกอัณฑะไปด้วย เคยเจาะคอเด็กโดยเข้าใจผิดว่าเป็นฝีธรรมดา ทั้งที่จริงคือเส้นเลือดโป่งพอง เด็กเสียชีวิตในทันที อย่างไรก็ตามลิสตันไม่ได้มีแต่ชื่อเสียงด้านความเร็วอันน่าสะพรึง เขาคือผู้บุกเบิกยุคใหม่ของศัลยกรรม ในปี 1846 เขาทำการผ่าตัดครั้งแรกในยุโรปที่ใช้ยาสลบสมัยใหม่ เขาคิดค้นคีมหนีบหลอดเลือดและไม้ดามขาซึ่งยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน